สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
กราบก่อน กราบหลวงตาก่อน กราบหลวงตา กราบ กราบ กราบสวยๆ เออ กราบสามครั้ง เออ กราบอีก กราบอีกสามครั้ง เออ เออ เออ
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
นมเบงกับครีม ครับ มดลูกครูฟัง
เออ เอามุยมาลุยด้วยแชม มุย
มา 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 มา
ไปลง ลง เดี๋ยวแปะ แปะ มันกัด ไหนแปะ แปะ แบะ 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 มานี่ แบะ แบะ นู่น แบะ แบะ นู่น มา แบะ แบะ แปะ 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 แน่ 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 มือตูต้องมันมือ
บรรยากาศใส่บาตรยามเช้านี้พี่น้อง เมื่อคืนฝนโปรยปรายมาประมาณ <laughs> 5 นาทีได้ 5 นาทีเกือบ 7 นาทีอะฮะ ก็ตกมาไม่นานเหมือนวันก่อน วันก่อนยังตกได้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง <laughs> วันนี้ก็พอได้ พื้นแผ่นดินแม่ธรณี พอเย็นชุ่มฉ่ำ สดชื่นหน่อยนะฮะ อย่างน้อย <laughs> เหมือนปลุกหญ้าให้ตื่นขึ้นมาอีก โอ้ย เช้านี้มาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะ วันนี้เต่าทอง ชาแนล จะไปทำโรงทาน แจกน้องๆ เด็กๆ นักเรียนนะครับ โรงเรียนวัดบ้านหนองแขม แล้วก็ศูนย์เด็กเล็กด้วยนะครับ ซื้อขนมจีนมา ตอนแรกคิดว่าประมาณ 12 เข่ง อันนี้ไป 14 เข่ง เพราะว่า <laughs> ไปตรวจเช็คแล้ว เด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองไปเยอะ ผู้ปกครองไป เนื่องจากว่าวันนี้เป็นงานวันภาษาไทย โรงเรียนจัดกิจกรรมให้มีการแสดงสุดสาครพระอภัยมณี เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทย ให้กับเด็กๆ ได้ซึมซับนะครับ สำหรับเช้านี้ก็มาร่วมโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะครับ วันละเล็กวันละน้อย คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ทีมงานแม่ครัวกำลังปรุงน้ำยาขนมจีนกันอยู่นะครับ